ผักที่ชอบฤดูหนาวและควรปลูกในฤดูหนาวประเภทที่ 5 ก็คือกระหล่ำดาว กระหล่ำดาวมีอายุการเก็บเกี่ยว 80-100 วัน กระหล่ำดาวชอบแดดจัดตลอดทั้งวัน เมื่อโตเต็มที่ควรตัดใบล่างออกให้ต้นได้รับแสงแดดมากขึ้น และควรปลูกในช่วงฤดูร้อนหรือปลายฤดูฝน เพื่อให้โตในช่วงฤดูหนาว เพราะฤดูหนาวของบ้านเรานั้นจะสั้น ถ้าไม่ทันฤดูหนาวกระหล่ำดาวก็จะไม่ติดดาวให้เราเก็บกินนะคะ ก็จะมีแต่ใบ มีแต่ต้น แล้วดาวก็จะไม่ออก ดาวก็จะเล็กๆ ไม่สามารถเก็บกินได้ ดังนั้นการปลูกกระหล่ำดาวเนี่ยควรปลูกให้ทันฤดูหนาว ควรเตรียมการปลูกตั้งแต่ปลายฤดูฝนตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะคะ เพื่อที่จะได้เก็บเกี่ยวกระหล่ำดาวกินในช่วงฤดูหนาว เพราะว่ากระหล่ำดาวเนี่ยชอบอากาศหนาวค่ะ ดินที่ใช้ปลูกกระหล่ำดาวควรที่จะเป็นดินร่วนและอุดมสมบูรณ์ระบายน้ำได้ดี ดังนั้นเวลาเราปลูกกระหล่ำดาวเนี่ยเราควรปลูกในดินที่ร่วนซุยแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ มีธาตุอาหารครบถ้วน กระถางต้องระบายน้ำได้ดีเพื่อป้องกันรากกระหล่ำดาวเน่ากระหล่ำดาวมีลักษณะลำต้นค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆ สูงโย่งแย่งเลยเพื่อออกดาวตรงลำต้น ดังนั้นการปลูกกระหล่ำดาวควรที่จะปลูกลงกระถาง 12 นิ้ว เพื่อให้ได้พื้นที่ให้กระหล่ำดาวเจริญเติบโต และกระถางต้องระบายน้ำได้ดี รูเยอะๆนะคะ และกระหล่ำดาวเนี่ยชอบให้รดน้ำเยอะๆกระหล่ำดาวจะชอบให้รดน้ำชุ่มๆเลยค่ะ แต่ว่ากระถางต้องระบายน้ำได้ดี น้ำจะต้องไม่ขังนะคะ ระบายน้ำได้ดี เวลาเรารดน้ำเนี่ยกระหล่ำดาวก็จะชอบมาก รดน้ำวันละ 1-2 ครั้ง แล้วกระถางต้องวางตากแดดจัดตลอดทั้งวัน เพราะว่ากระหล่ำดาวชอบแดดจัดตลอดทั้งวันค่ะ กระถางดำ 6-12 นิ้ว ปลูกผักได้ดีมากๆเลย เนื่องจากมีรูระบายน้ำเยอะ และระบายน้ำได้ดีมาก ทำให้ผักเจริญงอกงาม สนใจสั่งซื้อกระถางดำนะคะ จิ้มที่ตะกร้าหน้าคลิปเลยค่ะ